แซ่บหลายครับ หัวตำกันเลยครับ
โอ้
โอ้ย อยากกินตำบักม่วงกุ้งสุกเด้ มื้อนี้มาหานั่งเล่นครับ อยู่คลองแถวนี้ล่ะครับ เพื่อเจอกุ้งไปตำบักม่วงครับ สงสัยสิได้กินแล้วครับ ตำกุ้งครับ นี่ครับ สามตัวครับ อยู่ดีๆ ก็มาเจอกุ้งแหมครับทุกคน กุ้งนี่หยังมันคือมาอยู่คลองแบบนี้ โอ้ย พ้ออีกแล้วครับ พ้ออีกแล้วครับ ไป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  มันก็ไปไกลเลย ปลาจุ่มมันสามสี่ตัวเลยแม่
ไหน
สงสัยกุ้งมากินผักบุ้งแม่แม่
เป็นหยังนั่น อิหยัง กุ้งดิ้นเด้อ
กุ้งก็ดิ้นเป็นตาอยากหัวนะ <laughs> จักกะกุ้งดิ้นหรือคนดิ้นนี่ครับทุกคน มึงทรงแล้ว เพราะเป็นสีสันในคลิปครับ เฮ็ดอิหยังใหม่ๆ แน่ ถ้าเฮ็ดแต่เดิมๆ เดี๋ยวทุกคนสิเบื่อครับ มาฮอดก็นั่งกินเอากินเอาโลดนี่ เดี๋ยวทุกคนเบื่อครับ ถึกแล้ว ถึกแล้ว มันปูเนี่ย ตัวนี้ผมนี่ เอา เอา โอ๊ย กระคุลอยหนีจากแล้ว ลอยหนีจากแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินแล้วครับกุ้ง ลงเหลือตัวหนึ่งครับ เจอตัวหนึ่งครับ ยังบ่ปลดเลยครับ นี่ไง ครับ กุ้งบอกละ
เห็นไหม
เดี๋ยวมีคนมามีอีกตัว เดี๋ยว ไปครับ กลับบ้านดีกว่า ได้กุ้งไปตำแล้วครับ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวจะ มาฮอดบ้านแม่ก็เฮ็ดกุ้ง ลวกกุ้งให้เรียบร้อยเลยครับ บักหล้าก็รอแม่ลวกกุ้งครับ หลังจากที่ไปจับกุ้งมาเสร็จแล้วกลับมาอาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับ ที่แรกว่าสิตำบักม่วงครับ เปลี่ยนใจดีกว่าครับ บอกว่าสิตำวุ้นเส้นครับ เดี๋ยวยายจะกินบ่ได้ครับ นี่ครับ แม่เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ มีกุ้ง มีลูกชิ้น มีมะเขือเทศ มีกระเทียม มีพริก มีน้ำตาล มีวุ้นเส้น มีผงชูรส มีผงชูรสครับ มีปลาร้าครับ มีน้ำปลาครับ ครับ พริกครับ 2 เม็ดนะครับ กระเทียมครับ โอ้ ลืมบักนาวปัดไหน
ไปเอามาในตู้เย็น
บีบบักนาวใส่เลยครับ บีบบักนาวก็บีบจนว่าหัวสั่นหัวคลอนครับ น้ำตาลครับ ผงชูรสครับ ปลาร้าครับ ใส่หลายยิ่งแซ่บครับ ขาดบ่ได้นะครับ เดี๋ยวมันสิบ่นัวครับ พอแล้ว ได้อยู่ครับ รสชาติได้แล้วก็เทวุ้นเส้นไปเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ตำ ชิมมันก่อนครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ได้แล้วครับ โคตรแซ่บเลยครับ ที่นี่ก็ใส่เครื่องเลยครับ มีกุ้ง มีลูกชิ้น มี
ผักใบข้าวเลีย
มีใบข้าวเลียครับ ใส่เครื่องเลยก็ยั่วยั่วไปเลยครับ เปลี่ยนเมนูนะครับ มาครับ ตำวุ้นเส้นแซ่บๆ ครับ ยายมึงหลากินเด้อ กินลูกชิ้นก่อน แล้วก็เส้น
แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บ
ว่ามาได้หม่องกินดี ฝนตกครับทุกคน มีฝนครับ เข้าฮ่มแล้วครับ สีอาจจะบ่น่ากินปานใดแต่ว่าแซ่บนะครับทุกคน จ้ากะแซ่บบ่แซ่บแล้วเกลี้ยงถาดม้อยเลยแหมครับทุกคน กินสองคนกับยายแหม ห่วยหลายเติบอยู่เด้อบักหลาว่านี่ครับทุกคน
มากินแม่
ไปกินเมื่อไร
มันเป็นยังไงคือกินบ่ได้
ตายันตาได้
ตากับน้อมกินน้ำเลยครับ เอิ้นจะเอิ้นอีกอยู่ บ่กินกระแสบนัวอยู่สองคนนี่แหละครับ กินสองคนกระแสบคือกันครับถ้ากินผู้เดียวก็แสบครับ
ไป
กินหยังก็แสบเบิดอะครับ ยายก็กินยากยากครับกัดกุ้งก็กัดบ่ขาดครับ สงสัยสิต้องตำเอาให้มันมุนน้ำแล้ว กินจนหัวซ้นกันพุ่นละครับแซ่บหลายครับ กุ้งลูกชิ้นกินหลายๆ ตำวุ้นเส้นครับประมาณยำวุ้นเส้นนะครับ
ครับ อร่อยเลยนะครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
กินหลายๆจะได้มีแห้งย้ายนั่นน่ะ กินมาปากก็เป่าเลยเนาะ ล้างกันนั่นแหละ กินไปสักพักหนึ่งเกลี้ยงถาดแล้วครับ
อร่อยเลยครับ
เต็มแล้วนะครับ ของเต็มแล้วครับ บ่มีของใส่แล้วนะครับ กับข้าวอยู่ตรงนี้ครับ กับข้าวอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนตำวุ้นเส้นอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนขนมอยู่ตรงนี้ครับ
นมล่ะ
ส่วนนมอยู่ตรงนี้ครับ จั่งซั้นขอลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ทางนี้เลยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ เจอกันคลิปหน้านะครับ